สวัสดีครับผมวันนี้นะครับมาพบกับผมเช่นเคย Tawan Sunshine ทุกคนครับวันนี้ หิวนะเพราะว่า อยู่บ้านก็อยากจะกินเมนูง่ายๆวันนี้ครับโอ้ เบลเลอร์เลย นะ ก็จะมีมาม่าแบบเผ็ดนะครับอันนี้ผมแนะนำก่อนผมใส่ประมาณ8ห่อฮะ แบบเผ็ดนะคูณ2อันนี้แบบเผ็ดเพิ่มชีสนะครับ ก็ รวมแล้ว8ห่อแล้วก็มีเครื่องเคียงเป็นสาหร่ายแล้วก็กิมจิผักดอง สาหร่ายดูสาหร่ายครับ สาหร่ายจากทะเลน้ำลึก <laughs> ผักดองนะแล้วก็กิมจิ หิวแล้วเกิน นี่เป็นคลิปแรกที่ผมกินเลยนะ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าถาดนี้มาม่าของเราใส่อะไรบ้างก็มีปูอัดครับ เบคอน นั้นเนี่ย ไข่ดาวครับไข่ดาว ไก่ อันนี้เป็นไก่ป๊อปนะ แล้วก็ อันนี้เรียกว่าอะไร
สาหร่าย
โรยหน้าด้วยสาหร่ายต้นหอมงาดำแล้วก็งาขาวแล้ว
มอสซาเรลล่าชีส
ก็โรยด้วยมอสอะไรนะ
มอสซาเรลล่าชีส
มอสซาเรลล่าชีส ติดฟันวะ
ไปล้างจานก่อนนะ
มาครับ เดี๋ยวมาดูนะว่าผมจะกินหมดไหมทุกคน จวดจวด เผ็ดใช้ได้ ทิชชู่
ยื่นมาที่กล้อง
โอ้โห เหลือยังไง กิมจิหน่อยฮะ มันเข้ากันอ่ะ ใครอยากกินด้วยก็ คอมเมนต์มาได้นะครับ เดี๋ยวว่างๆจะเชิญมากินที่บ้าน ผักดองครับ อันนี้ดองเองครับ ดองเอง เป็นแตงกวากับแครอทครับ นุ่นดองให้ น้ำตาจะไหล
กินไปได้ยังไง
ฮะ
กินไปได้ยังไง
อ่ะ
เสียงดังอันเนี้ยเอามาม่าพอ มาม่า
เนี่ย
ยัดเข้าปากเลย เบคอนเบคอนยืดหน่อยเบคอนฉ่ำ
เบคอน ฉ่ำๆมาเลย โฟกัสเปล่าวะ
กินเครื่องมันไม่กินแค่นี้
ใครที่อยู่บ้านนะครับ ก็ สามารถทำง่ายๆครับ เป็นมาม่าเกาหลี ส่วนพวกเครื่องเคียงเนี้ย ก็แล้วแต่ตามใจครับ ตามใจชอบเลย
เป็นมาม่าต้มใส่นม
ลืมบอกที่เมนูครับ เมนูชื่อว่าโรเซ่รามยอนนะครับ โรเซ่รามยอนก็คือเป็นบะหมี่ กึ่งสำเร็จรูปของเกาหลีนี่แหละ แต่ว่าต้มใส่นมหน่อย ใส่นมใส่ชีส ไม่เกี่ยวกับโรเซ่แบ็คพิงค์นะครับ <laughs> ไข่หน่อยตัดเลี่ยน
โอ้เยอะเยอะ
โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยว
ช้า กินส้มด้วย ร่วงหมดแล้ว
ร้อนๆเลยครับเพื่อนๆร้อนแล้วก็เผ็ดด้วย เหงื่อเริ่มซิบแล้ว
ผักดองไหม
ผักดองนะฮะ เผ็ด ส่วนตัวไม่ค่อยกินพวกเครื่องเคียงนะครับเป็นพวกผักดองเนี้ยกินแต่พวกสาหร่าย แล้วก็พวกไก่พวกเนี้ย เพราะว่าคือฝึกเพิ่งจะมาฝึกกินอาหารพวกเนี้ย หอมกลิ่นงามาก เมื่อกี้แม่ถามว่า ทำโรงทานเหรอลูกทำเยอะจังเลย <laughs> ความรู้สึกตอนนี้คือ1เผ็ดแล้วมันร้อนเผ็ดร้อน2คือ หอมกลิ่นเครื่องเทศ นะครับ3คืออร่อย เพราะมันเข้ากันเลย แล้วก็ร้อนด้วยเหงื่อเริ่มซิบแล้ว อ่ะ คล้าย น้ำเยิ้มฮะ น้ำเยิ้มฮะสั่งน้ำเยิ้มเลยฮะ ได้ใจ ม้วนเลย อันนี้ตัวตัดเลี่ยนนะครับ มีโปรไบโอติก กินแล้วดีต่อระบบขับถ่าย ดูเวลาจะบ่ายโมงอะ เดี๋ยวต้องรีบกินนะเพราะว่า ไปสัมมนาตอนบ่ายต่อ ผมเคยดูคลิปคนที่ พวกเขากินอะ คิดว่าเขาแกล้งเผ็ด เผ็ดจริงอะ เผ็ดจริง ชิ้นสุดท้าย อร่อยทุกครั้ง อันนี้เป็นชีสใส่นิดนึงเผ็ดได้ใจเลย เบคอนนิดนึง ลืมบอกครับมีข้าวโพดด้วย แต่คลุกไปหมดแล้ว หอมหัวใหญ่ไป ไข่ดาวฮะ อันนี้เป็นทอดแบบสวยๆนะอุ้ย โรยด้วยเส้นปูอัด อันนี้ผมใส่ประมาณ8ห่อ กินไปกินมาครับ ก็ ประมาณนึง สุดท้ายครับทุกคน ลุงนี้ผมกินสักประมาณ 3-5 ห่อดีกว่า ไม่หมดครับ อันนี้คือแบบฝืนแล้วนะ คืออิ่มแล้วเนี่ย แต่ฝืนเพราะว่าเสียดาย
กินไม่หมดก็ตัก แล้วค่อย
ในส่วนของวัตถุดิบนะครับ ผมก็ สั่งง่ายๆเลย พวกสั่ง Delivery ตามท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ เขาก็มาส่งถึงที่บ้านเลย สั่ง Delivery หมดเลยครับ เครื่องเคียง เส้นมาม่า ไก่ปูอัด ทุกอย่างครับ สั่ง Delivery หมดเลย ก็ถือว่าสะดวกแล้วก็เป็น เหมือนกับอาหารที่เหมาะแก่การกินในช่วงนี้แล้วกัน ใครที่อยากจะกินง่ายๆสบายๆนะครับ
ทิชชู่ไหม
พอแล้วไม่ไหวแล้วเฮ้ย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ กินอาหารง่ายๆที่บ้านแบบนี้ คลิปหน้าใครอยากให้กินอะไร นะครับ แนะนำกันมาได้ คอมเมนต์มาได้นะครับสำหรับ คลิปนี้ จะลาไปพร้อมกับความเผ็ด เผ็ดแบบไฟลุกเลย คือถ้าเกิดริมฝีปากผมพูดได้ มันคงบอกว่าไม่ไหวแล้ว ช่วงนี้ก็รักษาสุขภาพด้วยนะครับ เป็นห่วงทุกคนสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย